สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวคีย์บอร์ดไฟฟ้านะครับ คีย์บอร์ดไฟฟ้าราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นรุ่น หกสิบเอ็ด คีย์นะครับ แล้วก็มีถึง แปดสิบแปด จังหวะนี่นะครับ แปดสิบแปด จังหวะ แต่ว่าเดี๋ยวข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองมาแกะดูกันนะครับ อ่า ดูเหมือนจะยาวนะครับ หกสิบเอ็ด คีย์ พอเห็นว่า หกสิบเอ็ด คีย์เนี่ยเหมือนว่าจะยาว แต่ว่าตัวจริงๆมาไม่ไม่ได้ยาวนะครับ ไม่ได้ยาว อ่า อาจจะเป็นเพราะว่าตัวแป้นมันเล็กนะครับ มันก็เลยดูไม่ยาวนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ ปึ๊บ อุปกรณ์ที่จะได้มาก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ แล้วก็สาย สาย ยู เอส บี พร้อมปลั๊กนะครับ นี่ก็คือ เราสามารถเสียบไฟเล่นได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ถ่านนะครับ ข้างในเหมือนมีเสียงอะไรก้องแก้งก้องแก้งอยู่ข้างในนะครับ ไม่รู้ว่าการทำงานจะสมบูรณ์ไหม อ๋อ นี่ครับ แตกนะครับ นี่ครับ แตกจากการขนส่งนะครับ น่าจะมีพลาสติกข้างในแตกนะครับ นี่คือเขาไม่ได้ห่ออะไรมาเลยในการขนส่งเขาห่อแค่ซองกระดาษมานะครับ อันนี้มาจาก Shopee นะครับ ในราคา สองร้อย กว่าบาทนะครับ ใส่ถ่าน สอง เอ สี่ ก้อนนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ส่วนที่มันแตกนะครับ แล้วมันก็น่าจะกิ้งอยู่ข้างในนะครับ นี่ อ่า แต่ว่า อ่า น่าจะใช้งานได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีวงจรอะไรเสียหายนะครับ มันก็จะมีเขาบอกว่า หกสิบเอ็ด คีย์นะครับ หกสิบเอ็ด คีย์ แล้วก็นี่นะครับ ลำโพงซ้าย ลำโพงขวา อันนี้ก็จอหลอกนะครับ จอหลอก อ่า โอเคนะครับ เปิดมาก็ไม่มีเสียงโคกคากอะไรนะครับ ก็ดังดีนะครับ เป็น อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโทนนะครับ สิบหก โทน แล้วก็ สิบ จังหวะนะครับ ก็ลองมาดูอ่า ปุ่ม stop อยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นจังหวะนะครับ จังหวะ ทีนี้มีความเร็วด้วยนะครับ ความเร็วแล้วก็วอลลุ่มนะครับ อันนี้ โอ้โห หลายอย่างมากเลย ทีนี้เนี่ย ตรงนี้อะไร อ่า ตรงนี้เป็นปุ่มตีกลองนะครับ อ่า อ่า อันนี้ก็คือมีเจ็ดจังหวะ นะครับ มีโทนให้เจ็ด เจ็ดโทนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็โทนที่ อันนี้คือโทนที่ศูนย์ถึงเจ็ด อันนี้คือโทนที่แปดถึงสิบห้า อ่า เปียโนอยู่โทนที่ศูนย์นะครับ น่าจะเป็นเสียงนี้นะครับ เปียโน อ่า มันไม่มีเลขบอกเราก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนเป็นเสียงเปียโนนะครับ เราลองมาดูว่าจะทำยังไง อันนี้ออร์แกนนะครับ น่าจะเป็นออร์แกน น่าจะเป็นเสียงสอง เสียงสาม เสียงสี่ เสียงห้า เสียงศูนย์นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้คล้ายๆออร์แกน ออร์แกนนะครับ นะครับ ก็เสียงจะออกไปทางโทนสูงนะครับ อ่า อันนี้ อันนี้จะเป็นเสียงเปียโนมากกว่านะครับ แล้วก็ สิบหก สิบห้า สิบห้า เสียง สิบหก เสียงนะครับ รวมเลขศูนย์ด้วยนะครับอ่า ก็จะมีเดโมให้หลายๆเสียง เสียงถือว่าใสค่อนข้างใช้ได้ แล้วก็เสียงจะออกลำโพงขวาลำโพงเดียว ลำโพงซ้ายเนี่ยทำมาหลอกนะครับ อ่า ทีนี้จุดเด่นของตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวนี้นะฮะ เป็นคอร์ดนะครับ เหมือนกับว่าเราอาจจะจับคอร์ดแบบนิ้วเดียวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าต้องกดยังไงนะครับคอร์ด A คอร์ด B นะครับ เหมือนคอร์ด A คอร์ด B ก็แยกไม่ออกนะครับ แยกไม่ออกว่ามันใช้ทำอะไรนะครับ มี note record นะครับ มีโปรแกรมอะไรสักอย่างอ่า เปลี่ยนจากเคาะเป็นตีได้ นะครับ ก็คำอธิบายก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ พวกกลองอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เนี่ย demo demo มีห้าเพลงหกเพลงนะครับหก demo นะครับ อาจจะอธิบายไม่ได้ละเอียดเพราะว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับ อันนี้เนี่ย วัตถุประสงค์หลักก็คือว่า เป็นการให้เด็กเนี่ยเอามาหัด หัดเรียนเปียโนเบื้องต้นนะครับ หัดเรียนเปียโนเบื้องต้น เพื่อที่จะว่าเราไม่ต้องไปซื้อของแพงนะครับ ถ้าเกิดว่าเด็กทิ้งหรือเด็กไม่ชอบ เด็กไม่เล่น เราจะได้ไม่ต้องหมดตังค์เยอะนะครับ อ่า ทีนี้ก็ จุดเด่นสำคัญสำคัญก็จะอยู่ที่ โทนเสียงนะครับ โทนเสียงมีให้เลือก สิบหก โทนนะครับ แล้วก็ จังหวะ rhythm ดิสโก้อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ที่นี่นะครับ ก็สิบเสียงนะครับ แล้วก็จะสามารถ แบบอัดทรงอัดเสียงอะไรพวกนี้ได้นะครับ อาจจะ แต่ใช้งานยังไงไม่รู้นะครับ เขามีคู่มือให้อยู่นะครับ อ่า เขาก็จะมีคู่มือให้อยู่นะครับ โอ้ เป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะครับ อ่านง่ายเข้าใจมากนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ในส่วนข้างบนเนี่ยเราไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากมาย ซึ่ง เสียงที่ออกมามันก็ นะครับ เสียงที่ออกมามันก็ไม่ได้อะไรนะครับ เราเอาแค่เสียง ตัวเนี้ยให้มันเป็นเปียโน นะครับ ให้ไว้ให้เด็กหัดเล่นเปียโนเบื้องต้นนะครับ รู้จักโดเรมีฟาซอนนะครับ รู้จักคอร์ด เอ บี ซี อะไรต่างๆ อย่างเงี้ย ก็น่าจะพอได้อยู่ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น หกหนึ่งศูนย์หก นะครับ ราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ตีเป็นเลขกลมๆก็ สองร้อยห้าสิบ บาท บางร้านก็จะ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะหามาไว้ให้บุตรหลานหัดเล่นเปียโนนะครับ ก็ สามารถที่จะ สั่งซื้อมาได้ ผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็ตัวนี้มันจะเล็กหน่อย แต่ว่าถ้านิ้วเด็กก็จะพอดีนะครับ ก็เพลงนี้นะครับก็น่าจะเป็นเพลงเริ่มต้นในการที่จะให้เด็ก หัดเล่นนะครับ พวก Jingle Bell Happy Birthday มันอาจจะเร็วไปนะครับ แต่ว่าเพลงเนี้ย Twinkle Twinkle Little Star อะไรเนี่ย มันจะน่าจะหัดง่ายกว่าให้เด็กหัดง่ายหัดง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเราก็จะมาลองหัดเล่นกันนะครับ เป็นตัวโน้ตเป็นอะไรการไล่หาโน้ตหาอะไรนะครับ อาจารย์ของเราก็เป็นอาจารย์ Google อาจารย์ YouTube นะครับ ผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเครื่องดนตรีอะไรพวกนี้นะครับ โอเค ถ้าใครสนใจก็ลองสั่งซื้อมาใช้กันดูนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ